ข่าวนี้นะคะเอาใจน้องๆหนูๆค่ะแล้วก็คนที่มี plan จะท่องเที่ยวในช่วงของหยุดยาวนี้นะคะไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะก็เปิดสวนแสดงใหม่ค่ะดินแดนลี้ลับสัตว์ป่าอเมซอนนะคะชวนชมงูยักษ์อนาคอนดาเขียวที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกค่ะ
ค่ะ
นายอนุพงษ์อนนท์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะก็เป็นประธานนะคะเปิดสวนแสดงใหม่ที่มีชื่อว่าอเมโซเนียนะคะ The Lost World ค่ะดินแดนลี้ลับอเมซอนนะคะเปิดตัวงูยักษ์อนาคอนดาเขียวราชาแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะคะเป็นงูที่ไม่มีพิษค่ะแต่ว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยมากที่สุดในโลกนะคะตัวเมียเนี่ยนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้แล้วก็มักจะอาศัยอยู่ในหนองบึงตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ในลุ่มน้ำอเมซอนเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่หาชมได้ยากค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสัตว์ป่าที่น่าสนใจในดินแดนอเมริกาใต้หลายชนิดมานำเสนอในครั้งนี้อย่างเช่นตัวกินมดยักษ์นะคะตัวแทนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็มีลิงกระรอกเป็นลิงตัวเล็กแล้วก็น้ำหนักเบามากค่ะเต่าเรดฟุตนะคะนก
ค่ะ
blue and gold macaw แล้วก็หนูยักษ์คาปิบาร่านะคะเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนี้น้องๆตื่นเต้นมากนะคะนอกจากนี้ค่ะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็จะได้จัดกิจกรรมฉลองเทศกาลสงกรานต์นะคะวันที่
อืม ค่ะ
13-15 เมษายนนี้ด้วย โดยทางด้านของสวนสัตว์เองค่ะก็เน้นย้ำเลยนะคะขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยเช็คอินไทยชนะนะคะผ่านจุดตรวจคัดกรองล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างในการเที่ยวชม1-2 เมตรด้วยนะคะเที่ยวอย่างสุขใจก็ต้องรักษามาตรการโควิดกันด้วยนะคะ
ค่ะ แหม ใช่